รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมเช่นเคยค่ะหลายเดือนแล้วนะคะที่เราผ่านพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้ามาและแน่นอนค่ะหลายท่านยังคงคิดเสมอค่ะว่าในปีนี้เรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นอย่างไรสำหรับชาวพุทธยังคงมุ่งหน้าค่ะที่จะร่วมกันทำบุญและก็สืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาตลอดไป
ขอเจริญพร แด่ท่านสาธุชน ผู้รับชมรับฟังทั้งหลาย วันนี้ เป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่รายการ จะได้ มอบสารธรรม อันเป็นประโยชน์ก่อเกิดเกื้อกูล กับเราท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะ ในสภาพการเช่นนี้ ทุกๆภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็น ภาคีเครือข่าย ก็ได้ตระหนักรู้ว่า ในชีวิตประจำวันของเรา จะต้องถือประพฤติปฏิบัติอย่างไร จึงจะก้าวพ้นและก็ข้าม สิ่งส่วนที่เรา กำลัง ประสบพบอยู่นี่ โดยเฉพาะ ในเรื่องของการ ป้องกัน ซึ่งเราเรียกกันว่าโรค นั้นเรื่องของโรค ที่อยู่ในเรือนร่างของเรา ก็มีมากอยู่แล้ว และยังจะต้อง มาผ่านพบ ประสบกับโรคที่ ได้ รับรู้รับทราบกันอยู่นั่นก็คือ โรคโควิด สิบเก้า หรือเราเรียกกันว่า ไนน์ทีน นั้นในเบื้องต้นเราทำความเข้าใจกันก่อนว่า โรค แปลว่าอะไร ทางด้าน ในส่วนของพระพุทธศาสนา แปลว่าสิ่งที่ เสียดแทง ทำให้ได้รับความเจ็บปวด เช่นโรคเกิดจากการติดเชื้อ ของโรคโควิด สิบเก้า โรคที่ เราได้ประสบอยู่ ถ้าจะจำแนกก็จะแยกเป็นสองประเภท นั่นก็คือในส่วนของ ทางกาย และก็ทางใจ ในส่วนหลักธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อที่จะได้ให้เราได้ผ่อนคลาย หรือคลี่คลายในสถานการณ์เช่นนี้ เป็นวัคซีน คอยกำกับดูแล เราในขณะนี้ เราปัจจุบันเราระวังกัน ระวังเสียจนระแวงไปหมด เริ่มไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน การไม่ไว้วางใจในที่นี้เนี่ย ไม่ใช่ว่ากลัวจะมา โจรกรรมหรืออะไรหรอก ระวังเพราะเนื่องจากว่า กลัวว่าผู้ที่เข้ามาจะขาดสติ จะเผลอไผลไป จะทำอะไรอาจจะลืมไปว่าขณะนี้เวลานี้ เขารณรงค์กันเรื่องอะไร โดยเฉพาะ ที่เราได้ทราบกันบอกว่า Social Distancing หรือ New Normal ซึ่งก็เป็นที่รับรู้รับทราบกันอยู่แล้วว่า ต้องเว้นระยะ และสิ่งที่สำคัญก็คือ ต้องดูแล ตัวของเรา องค์ธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่จะพับที่จะทำหน้าที่พยาบาลเรา ก็มีอยู่ใน ทั้งพรหมวิหารอินทิบาทโพชฌงค์ ว่าประการที่หนึ่งจะปฐมพยาบาลอย่างไร นั่นก็คือ ทำกายของเรา ให้สะอาดก่อน เบื้องต้นเราภาวนาเลย ภาวนาใช้อะไรใช้สติปัฏฐานสูตร ใช้สูตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าภาวนาไว้ ให้ระมัดระวังเอาไว้ว่า สิ่งส่วนเหล่านี้แหละจะทำให้เรามีสติได้เราก็จะไม่เข้าไปสู่โหมดนั้นก็อยากฝากเราท่านทั้งหลายเอาไว้ว่า ใน สภาพการเช่นนี้เราท่านทั้งหลายต้องรู้ว่าการจะเดินทาง ไปไหนมาไหนนะโดยเฉพาะเดินทางมาสร้างทานการบารมีตามวัดต่างๆโดยเฉพาะวัดดอนใหญ่คลองแปดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนี้ก็มีมาตรการ ที่เคร่งครัดและก็เข้มข้น ตรวจกันทุกขั้นตอน เพื่อที่จะทำให้เราทั้งหลายได้คลี่คลายได้มีความสบายใจมีความสบายกายเบื้องต้นกายและก็ใจเมื่อจิตใจของเราได้มีความสบายอย่างนี้สติมาปัญญาก็จะเกิดถ้าสติ เตลิดเมื่อไหร่แล้วก็ปัญหาก็ตามมาเพราะนั้นก็ขอฝากเอาไว้ใน รายการนี้ซึ่งจะได้มีประโยชน์กับเรานั่นก็คือส่องแสงสว่างโดยใช้หลักธรรมนี่แหละเป็นแสงสว่าง ทำให้ เกิดแสงสว่างเกิดความเป็นปกติในเร็ววันนี้เชื่อเหลือเกินว่าเราท่านทั้งหลายร่วมด้วยช่วยกันสภาพการที่เราได้ผ่านพบอยู่นี้เราก็จะได้ก้าวข้ามไปแล้วก็ประกาศถึงชัยชนะของประเทศไทยว่าเราได้พ้น โรคภัยไข้เจ็บนี้ไปโดยเราท่านทั้งหลายสมัครสมานสามัคคี ทำให้เกิดมีขึ้นในท้องที่ท้องถิ่นประเทศชาติของเรา ท้ายที่สุดนี้ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อำนาจความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดีหลวงพ่อดำสำริดผลดีหลวงพ่อใจดีวีรกษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตทั่วโขดเขินเนินสิงขรอีกมหาสมุทรสุดล่าพนาดรยอยกยงกรให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวใดๆหายไปด้วย ธรรมบารมีในคราวครั้งนี้ท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จสมประสงค์จำนงหมายของเราท่านทั้งหลายจงทุกประการเทอญขอเจริญพร
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าวันนี้หลังจากจบรายการแล้วทุกท่านจะรู้สึกว่าอยากจะเดินทางไปตามที่เรานั้นได้แนะนำค่ะ เรื่องราวดีๆและรายการส่องธรรมท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้นะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ค่ะ รวมจนถึงการพูดคุยกันด้วย รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ